พวกเกรียนๆแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ 8 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง 50 บาท ID โหด rank สูง ตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาอัปเดต skin นะครับผมนะของลิกเตอร์นั่นเองนะครับผมนะก็ตอนนี้นะครับมีอัปเดตมาแล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมนะเรามาลุ้นฮีโร่ถาวรกันดีกว่านะครับผมโอเคทางนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยครับวันนี้ผมขอแนะนำ Listman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100% และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ID เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน เพียงแค่แอดไลน์ Listman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับใครที่อยากใช้บริการนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ โอเคนะครับผมนะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมนะที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้นี่นะครับวันนี้ผมจะลงคลิปนี้เป็นคลิปที่2นั่นเองนะครับผมนะก็คลิปที่แล้วเนาะก็คือสูตรปั๊มเงินนั่นเองนะครับผมนะก็คืออันเนี้ยมันก็ยังมีบางคนที่แบบยังไม่รู้นะทุกคนก็ผมไม่รู้ว่าคลิปนั้นนะครับผมนะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าชอบกันก็คอมเมนต์บอกกันได้นั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะพยายามหาแบบพวกเล็กๆน้อยๆมาให้นะครับอย่างเช่นการหาอีโมจิหรือว่าการอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาไว้ให้แล้วกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะแล้วก็คลิปแจกโค้ดนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับสามารถไปดูแล้วก็ไปช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะจะได้เป็นกำลังใจนั่นเองนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับช่องเราใกล้จะเดินทางถึง 100,000 sub แล้วนะครับผมยังไงฝากกดติดตามฝากกดไลค์กันด้วยนะครับคลิปนี้หวังว่าคงจะไม่เบื่อกันนะทุกคนโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมนะเกี่ยวกับกิจกรรมแรกเนาะก็ที่ลุ้นรับฮีโร่นะครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ในรายการก๊อตชอบสุ่มกันอีกแล้วนะครับผมเย้ไม่รู้ว่ามีคนชอบกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็น่าจะเกลือกันเป็นปกตินะครับผมนะก็เป็นรายการนะครับแห่งการที่ไม่เกลือนะครับแต่ตอนนี้ต้องเปลี่ยนเป็นว่ารายการแห่งการเกลือแล้วนะครับผมเพราะว่าหลังๆมานี่เกลือทุกครั้งนั่นเองนะครับถ้าเกิดเห็นหน้าโปรไฟล์นี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับอยู่ในรหัสของน้องชายก็เหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมนะก็คือแบบมีคนคอมเมนต์กันมาว่าพี่มันมีอีก2สูตรนะที่วันนี้ผมจะมาลองสูตรแรกก่อนละกันนะครับผมนะก็คือคลิปที่ผมเปิดไปที่แล้วก็แบบสุ่มทีละ2ทีละ3อะไรเงี้ยทุกคนก็มีคนบอกว่ามันโอกาสคือน้อยมากๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีคนบอกอีกว่าให้สุ่มแบบทีเดียวไปเลยปั้งอันนี้เงี้ยจะมีโอกาสนะครับแล้วก็อีก1สูตรนะครับที่ผมไปแบบแล้วก็มีคนแบบคอมเมนต์กันมาเยอะมากๆนะครับก็คือ เปิดทีละกล่องครับพี่อะไรประมาณเนี้ยโอเค วันนี้นะครับผมนะผมก็จะมาขออนุญาตเปิดไปทีละกล่องก่อนละกันนะครับผมถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ได้อีกนะครับคลิปหน้าขอกำลังใจคลิปนี้นะกันขอแบบ600ไลค์ละกันนะครับผมถ้าเกิดมันถึงเนาะเดี๋ยวผมจะมาสุ่มคลิปหน้านะครับผมนะจะเปิดแบบทีเดียวปั้งเลยละกันนะครับผมโอเค วันนี้นะครับผมจะไม่ได้สุ่มกล่องเดิมนะทุกคนผมจะมาสุ่มกล่อง carry นั่นเองนะครับผมนะกล่องนี้นะครับอัตราการ drop เนาะอยู่ที่ 1.82% นะครับผมนะแล้วก็ชิ้นส่วน skin ฮีโร่เนี่ยอยู่ที่ 44.63% นั่นเองนะครับแล้วก็เพชรนะครับอยู่ที่ 53.55 นั่นเองนะครับผมนะวันนี้ผมมีคูปองอยู่ 333 นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแบ่งครึ่งละกันนะครับผมนะผมจะสุ่มไป 165 คูปองนะครับหรือว่าเป็นกล่องก็ประมาณ 33 กล่องเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากดซื้อไปเลยละกันนะครับผมนะไม่เป็นการเสียเวลามา กล่อง carry นะครับผมนะ 33 กล่องเปิดทีละกล่องไปเรื่อยๆนะครับดูซิว่าจะออกหรือเปล่านะครับ อันนี้เรามาทำการวิจัยกันเลยนะทุกคน <laughs> อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจก่อนกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับคอมเมนต์ก่อนเลยนะครับว่าได้หรือไม่ได้นะครับ ห้ามแอบดูก่อนนะ ผมจะแบบให้เพื่อนๆดูว่า 33 กล่องเนี่ยผมจะได้หรือไม่ได้นะครับคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปก่อนเลยครับผมนะโอเคไปเริ่มกันเลยผมกล่องแรกครับผมปาบโอเค ชิ้นส่วนนะครับผมไปผมโหอย่างนี้มันก็อย่างนี้มันลำบากนะทุกคนไปผมปาบโหเดี๋ยวเราไปกันแบบรวดเร็วกันเลยดีกว่านะครับเอฟเฟกต์เอ้ยอันนี้มันมีเอฟเฟกต์แล้วเหรอตอนแรกมันมีปะวะจำไม่ได้ ปับโอ้โหครั้งแรกเหมือนจะไม่มีปะไอ้กล่องของอันเลนนะใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะครับผมจำไม่ค่อยได้แล้ว แต่ว่าเนี่ยมีเอฟเฟกต์นะปับโอ้โหชิ้นส่วนนะครับผมโอเค ไปกันต่อเนื่องยาวๆนะครับผมเราจะไม่เปลี่ยนคอนเซปต์นะเราจะสุ่มไปทีละกล่องเรื่อยๆนั่นเองนะครับไปครับผมไปยาวๆครับผมอีก28กล่องเลยครับ ไปอุ้ยเมื่อกี้เผลอเปิด2กล่องโอ้เศร้าเลยอย่างนี้ไม่เป็นไรคนปับโอ้โหเพชรมาว่ะทุกคนโอเคไปผมไปกันต่อครับ กล่องที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ว่ะ <laughs> เพชรกันต่อครับผมตอนนี้เหลือ25กล่องนะครับผมไปกันต่อครับออกไม่ออกปับเพชรนะครับ24กล่องสุดท้ายปับโอ้โหชิ้นส่วนว่ะโอเคเดี๋ยวเราให้มันลุ้นบ้างดีกว่าว่ะทุกคน <laughs> ไปครับผมโอ้โหใจมันไม่ได้ว่ะ <laughs> ไปกันต่อครับผมไปอีกหนึ่งกล่องครับผมออกไม่ออกออกไม่ออกกล่องนี้ออกไม่ออกปับชิ้นส่วนว่ะอันนี้คือหนีจากรหัสผมมาอยู่รหัสน้องผมแล้วนะมันก็ยังไม่ออกอยู่ดีวะทุกคนถ้าเกิดผมเป็นผมสุ่มก็คือมันจะไม่ออกเลยเหรอชิ้นส่วน skin นะครับ ไปกันต่อครับตอนนี้เหลือ20กล่องนะครับผมไปโอ้โหชิ้นส่วนทั่วไปว่ะโอเคผมไปกันต่ออีก1กล่องครับผมออกไม่ออกครับออกไม่ออกออกเถอะขอร้องโอ้โหเพชรว่ะเฮ้ยอย่าทำให้ผิดหวังดิอย่าทำให้ผิดหวังชิ้นส่วนฮีโร่
อย่าทำให้ผิดหวังได้ไหมถ้าเกิดได้ครั้งนี้แล้วผมจะขออนุญาตสัญญาว่าจะไม่ไปอวด GM แล้วปับโอ้โหชิ้นส่วนทั่วไปเหลือ16กล่องสุดท้ายแล้วผมโอเคไปกันต่อครับเราอย่ายอมแพ้เหลือ15กล่องถามว่ามีโอกาสไหมผมยังเชื่อมั่นในตัวผมนะครับว่ายังมีโอกาสนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะน้อยนิดเหลือเกินนะครับผมไปผมเพชรแดงโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปิดที่เผลอกันนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้มองจอนะอันนี้ผมไม่ได้มองจอนะอันนี้ผมไม่ได้มองจอโอ้โหชิ้นส่วน skin โอเคเหลือ13กล่องนะครับผมปับโอ้โหเพชรแดงว่ะทุกคนโอเคเห เหลืออีก11กล่องครับปับชิ้นส่วน skin เหลืออีกเอาผมเริ่มมั่วแล้วโอเคผมสุ่มครับออกไม่ออกกล่องนี้ออกไม่ออกปับโอ้โหเพชร
ตอนนี้เหลือ10กล่องสุดท้ายแล้วนะครับเรายังคงคอนเซปต์นะครับเปิดทีละกล่องครับผมชิ้นส่วน skin นะครับต่อไปครับผมปราบเพชรแดงนะครับต่อไปนะครับผมต่อไปยังเพชรแดงอยู่นะครับผมโอ้โหผมพากจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้ววะทุกคนเพชรแดงอีกแล้วโอเคไปกันต่อครับผมเพชรแดงอีกแล้วโอเคเหลือ5กล่องสุดท้ายจะขออนุญาตแบบลุ้นแบบไม่กดข้ามแล้วกันนะครับผมนะจะให้ดูเอฟเฟกต์แบบสวยๆนะครับผมโอ้โห เกลือรัวๆนะครับผมไปกันต่อครับ ลุ้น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 ยังมีโอกาสอยู่ผมว่ายังมีโอกาสโอ้โห ตอนนี้เหลือ3กล่องสุดท้ายแล้วทุกคนโอเค3กล่องนำโชคเมื่อกี้เห็นชิ้นส่วนขึ้นมาผมเลยกดข้ามนะครับผมไปครับผมโอ้ยครั้งนี้ไม่มีเป็นเพชรหรือเปล่าหรือเป็นชิ้นส่วน ปับโอ้โหเพชรว่ะโอเคกล่องสุดท้ายนะครับอ้าวหมดแล้วเหรอเฮ้ย อ้าวหมดแล้ว หมดแล้วทุกคน <laughs> หมดแล้วทุกคนโอเคนะครับผมใครดูถึงตอนนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ #save God ชอบสุ่มกันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับโอเคนะครับทฤษฎีเปิดทีละกล่องนะครับผมนะก็ขอย้ำเลยแล้วกันนะครับ32กล่องเมื่อกี้ที่ผมเปิดไปนะครับยังไม่ออกนั่นเองนะครับผมแต่ว่าอันนี้นะครับผมนะขึ้นอยู่กับดวงนั่นเองนะครับผมนะไม่ได้เกี่ยวกับที่ผมนะอยู่กับดวงของท่านผู้ชมนะครับบางคนสุ่ม2กล่องได้1กล่องได้5กล่องได้นะครับผมแต่ว่าผมสุ่ม33กล่องแต่ว่าผมไม่ได้นั่นเองนะครับก็คือตอนนี้ผมน่าจะสุ่มไปเกือบ100กล่องแล้วนะก็ยังไม่ได้นะครับผมถ้าเกิดใครอยากให้มีคลิปหน้านะครับขอกำลังใจคลิปนี้ถึง600ไลค์แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเปิดทีเดียวแบบตุ้มเลยนะครับผมดูซิว่าไอ้ทฤษฎีสุดท้ายเนี่ยที่คนแบบมั่นใจว่ามีโอกาสมากที่สุดนะครับมันจะออกหรือเปล่านะครับผมยังไงฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าชอบการแบบก๊อตชอบสุ่มกันหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่ามีคนชอบกันหรือเปล่ายังไงฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับโอเคนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมนะก็คือการอัปเดต skin ใหม่นั่นเองนะครับผมนะเป็น skin ลิกเตอร์นั่นเองนะครับตอนนี้มีการปล่อยภาพหลุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับผมไปกันเลยโอเคนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์เวียดนามนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้นะครับผมนะเขาได้มีอัปเดตกิจกรรมมานะครับผมนี่ก็คือตรงนี้นะครับผมนะมันจะเป็นคล้ายๆแบบก็คือ fan art นั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นซูซานาโอะนะครับผมนะก็น่าจะเป็นจากเรื่องนารูโตะนั่นเองนะครับผมนะที่แบบว่าคนที่มีเนตรวงแหวนเขามีกันอะไรประมาณเนี้ยทุกคนนี่น่าจะใช่นะครับถ้าเกิดข้อมูลผิดขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับยังไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับผมนะคือแน่นอนนั่นเองนะครับผมนะเขาได้มีการปล่อย teaser มาแล้วนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าใช่แน่นอนนะครับซามูไรนะครับผมนะอันนี้ไม่ต้องไปอ่านนะครับบางทีมันก็ <laughs> แปลแบบผิดๆนะครับผมนะก็จะมีตัวอย่างเนาะเครื่องแต่งกายใหม่นะครับกำลังจะวาดผ่านสนามรบของกองทัพบกนั่นเองนะครับผมเอาเรื่องว่านี่นะครับผมนะก็จะเป็นรูปดาบนะครับผมนะมันก็จะมี3สีคือใช่แน่นอนนะครับผมนะสีฟ้าสีแดงและสีเหลืองนั่นเองนะครับผมอันนี้คือแน่นอน 100% นะครับผม skin นี้ผมบอกเลยว่าใกล้ที่จะ มาแล้วนะครับผมเพราะว่าตัวอย่างเนี่ยอัปเดตมาในเซิร์ฟเวียดนามไปที่เรียบร้อยนะครับของไทยผมมองว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละน่าจะใกล้เคียงกันแหละทุกคนถ้าเกิดมีอัปเดตมากกว่านี้เดี๋ยวผมจะรีบมาทำคลิปบอกให้แล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตประมาณนี้นะครับผมนะก็มาลุ้นกล่องฮีโร่ carry ให้ดูนะครับผมว่าอัตราการ drop เท่านี้เป็นยังไงผมมีโอกาสไหมอันนี้ก็คือว่าแบบสุ่มให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็สามารถตัดสินใจและไปลองสุ่มได้แน่ๆนะครับแล้วก็มาพูดถึง skin ใหม่ของลิกเตอร์นะครับผมนะเข้ามาแน่นอนนะครับเร็วๆนี้แน่นอนเนาะยังไงรอติดตามนะครับผมใครดูคลิปจนจบนะครับฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมว่าดูจนจบนะครับผมแล้วก็ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมนะมาสุ่มกล่องให้ดูอะไรเงี้ยฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมว่าชอบกันหรือเปล่าเบื่อกันหรือเปล่าเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ